สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำนี้อยู่กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ เมื่อวานนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินายกรัฐมนตรีและประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองพระบาท
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วัน ถวายพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร วันนี้เวลา 10:53 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน 50 วัน ถวายพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ โดยเสด็จในการนี้พร้อมด้วยคุณสุริกิติยาเจนเซ่นและคุณพลอยไพลินเจนเซ่น ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมศพแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรพระสงฆ์30 รูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระจบทรงประเคนภัตตาหารพระสงฆ์รับพระราชทานฉันทรงปฏิบัติพระในการรับพระราชทานฉันพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงประเคนสำรับภัตตาหารแด่พระสงฆ์รูปต่อไปตามลำดับ เสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่จะถวายพระธรรมเทศนาและสวดพระธรรมคาถาขึ้นนั่งอย่างอาสนะ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาโดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรเป็นผู้ถวายพระธรรมเทศนาในหัวข้อสัตตุถิกถาซึ่งว่าด้วยเรื่องความสันโดษไม่ฟุ่มเฟ้อในการดำเนินชีวิตซึ่งสอดคล้องกับแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจบแล้วพระสี่รูปสวดพระธรรมคาถาแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทอดผ้าไตร ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงทอดผ้าไตรแด่พระสงฆ์ในลำดับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับประกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วเสด็จไปทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมศพและทรงรับการถวายความเคารพของผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวข้าราชการผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทไปยังแท่นเตียงพระพิธีธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุขด้านทิศเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรมทรงคมจากนั้นเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ลงทางบันไดมุกทางด้านทิศเหนือผ่านแถวแขกผู้มีเกียรติที่ไปร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณบริเวณด้านล่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานองคมนตรี สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ประธานองคมนตรีได้กราบบังคมลาออกจากตำแหน่งประธานองคมนตรีและทรงมีพระราชดำริเห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งประธานองคมนตรีอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ประกอบการมาตรา 12 มาตรา 13 และมาตรา 16 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นประธานองคมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 เป็นปีที่ 1 ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระราชโองการพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 7:07 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารพระพิธีธรรมคือสมณะประเภทหนึ่ง ไม่พระราชทานแก่พระสงฆ์แต่พระราชทานแก่วัดพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากที่วัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากไม่ระบุพระสงฆ์วัดใดที่ไม่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจะไม่สามารถตั้งพระพิธีธรรมได้แม้แต่ในวัดนั้นจะมีพระสงฆ์ที่เคยเป็นพระพิธีธรรมมาแล้วก็ตามทางวัดจะแต่งตั้ง วัดละ1สำรับสำรับละ4รูปเป็นพระพิธีธรรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้บริจาคโลหิตผู้บำเพ็ญคุณความดีและผู้มีอุปการะคุณแก่สภากาชาดไทยพร้อมกับทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 323 วันนี้เวลา 14:57 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกภปร.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1แก่ผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตจากกระแสโลหิต ผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้งผู้บริจาคเงินผู้ช่วยเหลือกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดผู้ช่วยเหลืองานสนับสนุนอื่นๆและพระราชทานประกาศนียบัตรเข็มและบัตรสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคอวัยวะรวมทั้งสิ้น 157 คนโดยสภากาชาดไทยได้นำไปใช้ประโยชน์แล้ว ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการต่างๆอาทิสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า 150 ปีสมทบทุนงานผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะฝ่ายวิสัญญีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรและสมทบทุนศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พร้อมกันนี้พระราชทานประกาศนียบัตรขอบคุณและสรรเสริญแก่อดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่พ้นจากหน้าที่ พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัด กรรมการสภากาชาดและผู้แทนภาคเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและทรงขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกับคณะกรรมการสภากาชาดไทยแล้วทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 323 ซึ่งมีระเบียบวาระที่สำคัญอาทิ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ เสนอรายงานการรับบริจาคโลหิตและการดำเนินงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเสนอรายงานผลการดำเนินงานขับเคลื่อนตามนโยบายอาสาสมัครสภากาชาดไทยและแผนแม่บทการพัฒนาระบบงานอาสาสมัครสภากาชาดไทยและสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เสนอหนังสือครบรอบ 10 ปี โครงการยิ้มสวยเสียงใสเทิดพระเกียรติ 50 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 17 ปี และความพิการอื่น
และทั้งหมดที่ข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะ คุณปาจรีสวนสินพงศ์ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ